ทางฝั่งนู้นเป็นเสือนะครับเป็นฝั่งขวาเวลาเรายืนหันออก
อือฮึ อือฮึ
ก็มีเสือเอาไว้ เนื่องจากว่า บริเวณนี้เนี่ยตลอดแนวเนี่ยมันมีอาคารหลายหลัง
ครับ อือฮึ
ซึ่งถ้าเราไม่ได้ระวังเนี่ยอาคารเหล่านี้เนี่ยจะทำให้เกิดภาวะเสือกับมังกรเนี่ยไม่สมดุล
อือฮึ
แต่โดยการตั้งวางรูปของเสือหรือรูปของมังกร นะครับมันจะเป็นการตัดว่า แค่นี้นะ
กำหนดพื้นที่เหรอครับอือฮึ
คือ แค่นี้นะคือเสือและมังกร
อือฮึ
ของพื้นที่นี้
อือฮึ
โดยหลักนี้เนี่ยเขาเรียกว่าหลักใกล้ชนะไกล
หลักใกล้ชนะไกลของอาจารย์ก็คือว่า ไม่ไปยุ่งในส่วนที่เราไม่สามารถเข้าไปแตะต้องได้
ใช่ครับ
ก็คือทำในพื้นที่ของเรา
ใช่ครับ
นะฮะอาจารย์อธิบายเรื่องของเสือมังกรอีกนิดนึงว่ามันจะต้องมีลักษณะยังไงในทาง
ก็เสือนี่ก็ควรจะมีลักษณะที่ดูแล้วเนี่ยน่าเกรงขามแต่ว่าไม่อยู่ในอาการที่จะสามารถทำร้ายเราได้
อืม
แต่ส่วนมังกรเนี่ยต้องอยู่ในลักษณะเริงร่าและมีอำนาจ
อืม
ถึงจะเป็นมังกรที่ เหมาะต่อการที่จะนำมาใช้เพื่อให้เป็นเคล็ด
อืม
ซึ่งตรงนี้ที่บ้านนี้มังกรเนี่ยวางอยู่ด้านซ้ายเหมือนกันแต่แทนที่จะอยู่ข้างล่างก็ขึ้นไปอยู่ข้างบน เพราะว่ามังกรอยู่สูง
อืม อ๋อก็มีไว้ข้างบนไม่ใช่ว่าไม่มีนะฮะ
ครับเขาจะ เคยมีหนังฝรั่งอยู่เรื่องหนึ่งที่เป็นหนังจีนนะฮะ
ครับ ครับ
Hidden Dragon น่ะ
อืม
Hidden ใช่ไหมฮะ Crouching Tiger and Hidden Dragon ฮะ
อ่าฮะ อ่า ครับ
เสือหมอบมังกรแฝง
อืมอืม